การปลูกมันสำปะหลังรอดครึ่งตายครึ่งกำไรหรือขาดทุน ผมมีคำตอบครับวันนี้ครับนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชมรอยสังเกตนะครับการปลูกมันสำปะหลังเขาจะปลูกระยะห่าง80 เซน80 เซน80 เซน นี่ยังมีร่องรอยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ร่องรอยการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยปลูกแต่มันไม่รอดเพราะอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมท่านผู้ชมเห็นดินไหมครับ ดินมันไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะครับ ดินแห้งกังเลยนะครับดินแห้งกังเลยสาเหตุหนึ่งเลยนะครับที่คนปลูกมันสำปะหลังแล้วตายเพราะมันดินเหลือง ดินไม่มีอินทรีย์วัตถุ ถ้าปลูกไร่หนึ่ง 1,600 ตารางเมตรปลูก 1,600 ต้นเหลืออยู่ประมาณสัก800 ต้น จากที่เราเคยได้3 ตันต่อไร่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ1 ตันครึ่ง ถึงแม้ว่า อาจจะได้กิโลหนึ่งสัก3 บาท3 บาทตันหนึ่งก็ได้แค่ 3,000 บาทอีกครึ่งตัน ก็ได้ 1,500 ไร่นี้ได้ขายมันสำปะหลังได้แค่ 4,500 แตกต่างกันไหมครับถ้าปลูกแล้วเกิดทุกต้น 1,600 ต้นเขาได้ตั้ง4 ตัน 5 ตันต่อไร่เราได้แค่ตันครึ่งขาดทุนนะครับค่ารถไถก็ขาดทุนแล้วนะครับไร่หนึ่ง400 บาทนะครับไถไม่ต่ำกว่า2 รอบนะครับ ค่าแรงงานค่าปลูกมันสำปะหลังค่าท่อนพันธุ์ค่าปุ๋ยเคมีด้วยเทคนิคของผมนะครับลองดูสักครึ่งหนึ่งให้เอาวัสดุปรับปรุงดินของปลานิลทองมันเป็นอินทรีย์นะครับมันไม่ใช่โดโลไมต์ปั้นเม็ดลองใส่ดูนะครับสัก50 กิโลต่อไร่400 บาทต้นทุนนะครับแล้วก็เอารถมาปั่นดูชักล่องดูนะครับแต่ถ้าท่านไหนต้องการเร็วมากกว่านั้น 12 4 4 หว่าน50 กิโลต่อไร่แล้วเอารถมาชักล่องเลยในอินทรีย์ของปลานิลทองนี่มันจะอุ้มน้ำได้ดีจะไม่แห้งง่ายดินจะมีความชื้นดินจะฟูดีแล้วรากออกไปนี่จะได้กินอาหารพอได้กินอาหารใบจะสวยใบจะงามแล้วมันสำปะหลังจะต้นโตไวโตไวรากลงลึกแล้วจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอีกไหมวิธีการของผมนี่นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอีกให้เอาฮอร์โมนมาฉีดฮอร์โมนมันจะมีธาตุรองธาตุเสริมมีธาตุเหล็กสังกะสีโบรอนผมแนะนำตัวนี้นะครับคู่หูนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าปานินแม็กนะครับนี่ปานินแม็กมันจะมีแมกนีเซียม 6% ทำให้ใบเขียวแล้วมีซิงค์สังกะสีนี่ทำให้ใบใหญ่ใบหนาตัวนี้หัวเชื้อปานิลทองเนี่ยตัวนี้จะมีธาตุเหล็กสังกะสีมีทองแดงมีธาตุรวมคู่หูนี้เนี่ยสามารถผสมน้ำได้200 ลิตรฉีดสัก2 รอบนะครับเร่งต้นฉีดตอนไหน ปักท่อนมันได้สัก30 วันมีใบออกมาสัก2 ใบ 3 ใบนี่ฉีดเลยครับประหยัดครับ แล้วก็ไปฉีดอีกรอบหนึ่งอาจจะเอาชุดฉีดเร่งหัว ของปลานิลทองนี่นะครับ ชุดหนึ่งสามารถผสมน้ำได้1,000 ลิตรฉีดได้10 ไร่ตัวนั้นฉีดเพื่อเร่งแป้งเร่งหัวแต่ทุกวันนี้เคล็ดลับง่ายๆประหยัดด้วยนะครับเนี่ยฉีดทางใบเข้าไปเลยเอาปุ๋ยเกล็ดปลานิลทองซิลเวอร์โกเข้าเติมเข้าไปก็เป็นการให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดตอนเย็นหรือตอนเช้ามืด แดดสังเคราะห์แสงมาปรุงอาหารจากใบลงต้นเลยเขาเรียกว่าทางลัดแต่วิธีใหม่นี่นะครับท่านลองดูนะครับท่านอย่าเพิ่งเชื่อผมสูตรประหยัดวิธีประหยัดลองดูถ้าท่านทำมันสำปะหลังนี่แบ่งครึ่งหนึ่งเลยของผมไม่ต่ำกว่า5ตันต่อไร่ แล้วก็ปริมาณการใช้ปุ๋ยก็ครั้งเดียวแค่รองพื้นปลูกถ้าอีกโซนหนึ่งท่านใช้ปุ๋ยเคมี ท่านก็มาถอนดูว่า ตันต่อไร่ต่างกันไหมต่อไร่มันจะเพิ่มขึ้นไหมท่านอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้กินปุ๋ยคนไม่กินปุ๋ย ให้ต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้ <laughs>